ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาทำความรู้จักเครื่องชั่งแต่ละชนิดว่ามีเครื่องชั่งอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยที่นักเรียนเห็นนี่เราเรียกว่าเครื่องชั่งสปริงนะคะ เครื่องชั่งสปริงโดยเฉพาะตัวนี้นะคะ ตัวสีทองตัวนี้นักเรียนจะพบเห็นบ่อยในตามท้องตลาดใช่ไหม ที่แม่ค้าขายหมูขายผักขายปลาขายผลไม้ทั้งหลายใช่ไหมคะ เขาจะใช้เครื่องชั่งชนิดนี้ ในการชั่งของว่าของสิ่งนั้นที่เราซื้อเนี่ยหนักเท่าไหร่ ส่วนเครื่องชั่งอันนี้นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เครื่องชั่งอันนี้เนี่ยจะอยู่ตามแถวไหนเอ่ย จะมีตามโรงพยาบาล สนามบิน รถไฟ สถานีรถไฟก็มี เขาจะไว้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเครื่องชั่งสปริง เพราะว่ามันจะมีตัวสปริงอยู่ข้างในนี้ เอาไว้ให้เข็มเนี่ยหมุนบอกน้ำหนักนะคะ เราเลยจึงเรียกว่าเครื่องชั่งสปริง พอนี้เครื่องชั่งแบบแขวน เครื่องชั่งแบบแขวนอันนี้ไว้ชั่งของอะไร จะเป็นของสิ่งของประเภทเช่น เหมือนเรือค่ะนักเรียนที่ขึ้นมาจาก เรือที่เขาเข้าฝั่งเนี่ยพอเวลาเขาจะชั่งปลาในในอวนในอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาอวนมาแขวนไว้ แล้วก็เครื่องชั่งนี้แหละก็จะชั่งน้ำหนักว่า อวนนั้นอะมีปลาหนักทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ตัวเลขตรงนี้เราก็ตัวเลขในนี้มันก็จะวิ่งขึ้นมาว่าน้ำหนักในอวนอันเนี้ยหนักเท่าไหร่ หรืออาจจะชั่งตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าแท่งเหล็ก ที่เขาอะไรก็ตามสิ่งของที่มันต้องต้องยกต้องยกขึ้นมานักเรียนนึกออกไหม เช่นเหล็กเส้นเหล็กท่อ หรือว่าท่อแป๊บหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สามารถเอามาวางได้สิ่งของนั้นอาจจะมีความค่อนข้างยาวแบบนั้นนะคะเราจะใช้เครื่องชั่งแบบแขวนนะคะ ต่อมาเครื่องชั่งแบบคาน เครื่องชั่งแบบคานเราจะใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะคะ สิ่งของเบาๆเช่น ยาจีน สารเคมีอะไรต่างๆ แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้ก็มันก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่ามันก็ใช้น้อยลงแล้ว เพราะว่าการชั่งมันค่อนข้างช้า เดี๋ยวนี้ด้วยความที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา มันก็จะมีเครื่องชั่งแบบดิจิตอลเข้ามานะคะ อ่ะเราไปดูกันต่อ อันนี้จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัว ชื่อบอกอยู่แล้วว่าชั่งน้ำหนักตัวใช่ไหมคะ ก็คือไว้ชั่งตัวเรานี่นะคะว่า ก็จะไว้ชั่งตัวเราว่าตัวเราเนี่ยหนักทั้งหมดเท่าไหร่ จะบอกน้ำหนักตัวเรา ต่อมาอันนี้แหละค่ะที่เรียกว่าเครื่องชั่งดิจิตอล เครื่องชั่งดิจิตอลก็คือพอวางไปปุ๊บกดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตัวเลขก็จะวิ่งขึ้นมาเราเห็นเลยว่าน้ำหนักสิ่งของนั้นน่ะหนักเท่าไหร่นะคะ อันนี้นักเรียนจะเห็นตามห้างสรรพสินค้าใช่ไหมหรือว่าไปรษณีย์พวกขนส่งต่างๆเคอรี่เอย เจ แอนด์ พี เอยเวลาเขาชั่งซองหรือชั่งชั่งกล่องพัสดุใช่ไหมคะ อันนี้ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน นะคะ อย่างที่คุณบอกว่าอาจจะไว้ชั่งสารเคมีก็ได้ชั่งสิ่งของที่เราต้องการความละเอียดหรือว่าน้ำหนักมันไม่มากอะนักเรียนพอวางปุ๊บกด ออนปุ๊บมันก็ชั่งบอกตัวเลขให้เราเลยนะคะไม่ต้องไปใช้เครื่องชั่งแบบแขวนแล้วนะคะ ด้วยความที่เทคโนโลยีเรามาไกลมากขึ้นนะคะความทันสมัยเราก็มากขึ้นเราก็เลยสามารถใช้เครื่องชั่งดิจิตอลและเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะเป็นเครื่องชั่งแบบดิจิตอลซะเยอะนะคะ อ่าส่วนอันนี้เราเรียกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักรถค่ะจะมีของจริงมันจะใหญ่มากนะนักเรียนเหมือนนักเรียนเคยเห็นลานปาล์มไหมเขาก็จะมีมีเครื่องชั่งน้ำหนักรถเวลาที่รถวิ่งเข้าไปรถทุกปาล์มก็เขาก็จะชั่งก่อนว่ารถหนักทั้งรถทั้งปาล์มเนี่ยหนักเท่าไหร่แล้วพอเมื่อรถขับออกมาอีกก็จะชั่งอีกเมื่อเขาเอาปาล์มลงแล้วเขาก็จะชั่งว่าน้ำหนัก รถโดยเปล่าๆเนี่ยหนักเท่าไหร่เขาก็จะมาหักลบกันก็จะรู้ว่าเหลือน้ำหนักปาล์มเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะเป็นตรงที่ ถนนใหญ่นักเรียนเคยนั่งรถไปกับพ่อแม่นะคะเขาก็จะมีช่องสำหรับให้ชั่งรถใหญ่ๆนักเรียนว่า ถึงด่านชั่งน้ำหนักรถเขาก็จะให้รถคันใหญ่เลี้ยวเข้าไปในอีกเลนนึงที่สำหรับชั่งน้ำหนักรถเขาก็จะเป็นเครื่องชั่งคล้ายๆแบบนี้นะคะก็รถก็จะขับขึ้นมาแล้วก็ชั่งว่ารถเนี่ยหนักน้ำหนักเกินไหมเกินกี่ตันอะไรก็ว่าไปนะคะ อ่ะทีนี้หลังจากที่เราเรียนรู้เครื่องชั่งชนิดต่างๆไปแล้วเราลองมาเลือกซิว่าเครื่องชั่งแต่ละชนิดเหมาะกับอะไรบ้างนะคะ อ่ะมาดูกันในหน้าเจ็ดสิบเก้า เครื่องชั่ง มีเครื่องชั่ง A เขาบอกว่าพิกัดจำกัดพิกัดก็หมายถึงจำกัดอยู่ได้แค่ สองพัน กิโลกรัมสามารถรับหนักรับน้ำหนักได้ สองพัน กิโลกรัม อันนี้เราเรียกว่าเครื่องชั่งแบบแขวนนะคะ B แบบ B ก็เป็นเครื่องชั่งแบบแขวนเหมือนกันแต่รับน้ำหนักได้แค่ห้าสิบกิโลกรัม อันนี้เครื่องชั่งอะไรคะแบบ C เครื่องชั่งอะไรคะเครื่องชั่งรถใช่ไหม แล้วก็ D D เป็นเครื่องชั่งของธรรมดานี่แหละค่ะนะคะแต่สามารถรับน้ำหนักได้ อันนี้ตาชั่งนี้รับน้ำหนักได้หกสิบกิโลกรัม ส่วน E รับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลกรัมใช้ชั่งของเหมือนกันนะคะ แล้วก็ F ชั่งของได้สามกิโลกรัม แล้วก็ G ชั่งสิ่งของได้สองร้อยกิโลกรัมเอาไม่ใช่ชั่งสิ่งของโทษทีค่ะเป็นการชั่งน้ำหนักตัวนะคะได้สองร้อยกิโลกรัม ทีนี้เรามาดูว่าเขาให้นักเรียนเขียน A B C D E F หรือ G นี่แหละให้สอดคล้องกับ เครื่องชั่งนะคะ มาดูกันที่ข้อแรก ฝรั่งหนึ่งถุงหนักสองกิโลกรัมสองขีดนักเรียนว่าควรจะใช้อะไรดีคะ สิ่งของที่ควรใช้ถามว่าดีเหมาะไหมดีจะเหมาะก็ต่อเมื่อสิ่งของนั้นมีความเขาเรียกว่าสิ่งของนั้นมีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะถามว่าหนึ่งกิโลสองกิโลอ่ะมันไม่ควรชั่งเท่าไหร่เพราะว่าตาชั่งเราใหญ่แต่ถ้าตาชั่งของเราเนี่ย เจ็ดกิโลอ่าได้เหมาะแก่กันเหมาะแก่การชั่ง สิ่งของที่ หนักหนึ่งกิโลสองกิโลแต่ท่านตาชั่งเราหนักหกสิบกิโลถามว่าสิ่งของที่หนักหนึ่งกิโลสองกิโลก็ไม่เหมาะนะคะ ทีนี้ฝรั่งหนึ่งถุงเนี่ยควรจะเหมาะกับ ตาชั่ง F ใช่ไหมอ่า F เหมาะน่าจะเหมาะสมที่สุดเพราะว่ารับน้ำหนักได้สามกิโลกรัม ถามว่า B ได้ไหมก็ได้นะเพราะเป็นเครื่องชั่งแบบแขวนใช่ไหมคะแบบแขวนก็คือมันมีตะขอเกี่ยวนักเรียนก็เอาถุงฝรั่งไปชั่งก็ได้ เอาถุงฝรั่งเกี่ยวไว้แล้วชั่งเพราะมันรับน้ำหนักได้ห้ากิโลไงคะมันก็จะตัวเลขตรงนี้มันก็จะวิ่งบอกมาเลยว่าหนักสองกิโลกรัมสองร้อยกรัมหรือสองกิโลกรัมสองขีด B ก็ได้เหมือนกันนะคะ B ก็เหมาะสมเพราะมันเป็นเครื่องชั่งแบบแขวน อ่าต่อมาสับปะรดหนึ่งเข่งหนึ่งเข่งเข่งใหญ่ๆใช่ไหมคะหนักสี่สิบหกกิโลกรัมเจ็ดขีดเพราะฉะนั้นควรใช้เครื่องชั่งอะไรดีคะ อ่าอันนี้แหละเหมาะและเหมาะกับเครื่องชั่งดีและนะคะเพราะว่า เครื่องชั่งดีเหมาะกับน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะนักเรียนจะสังเกตว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขาซื้อผักที่เป็นเข่งๆเป็นตะกร้าตะกร้าเขาจะใช้เครื่องชั่งแบบนี้แต่ถ้าเราไปซื้อของที่สองขีดสามขีดหนึ่งกิโลสองกิโลเขาจะใช้เครื่องชั่งที่หนักประมาณเจ็ดกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ อ่ะทีนี้ได้เครื่องชั่งดีแล้วเครื่องชั่งไหนเหมาะอีกคะ อ่า E ก็ได้นะคะใช้เครื่องชั่ง E ก็ได้เพราะเครื่องชั่ง E ก็สามารถชั่งน้ำหนักเยอะๆได้เหมือนกัน ต่อมาข้อสามแก้วมังกรหนึ่งลังหนึ่งลังนะหนักแปดกิโลกรัมสามร้อยกรัม ควรใช้เครื่องชั่งอะไรดีเอ่ย ควรใช้เครื่องชั่ง E อ่าตัว D ก็ได้ใช่ไหม D ก็ได้หรือ E ก็ได้ ได้หมดเลย นะคะ น้ำตาลหนึ่งซองหนักยี่สิบห้ากรัมน้ำตาลซองน้ำตาลเหมือนที่พอไว้ชงกาแฟเป็นซองเล็กๆนะคะควรใช้เครื่องชั่งอะไรดีคะถึงจะเหมาะสมที่สุด อ่าเครื่องชั่ง F ใช่ไหมคะ อ่าลืมบอกไปตอนนี้นักเรียนเห็นกล่องข้อความนี้ไหมเขาบอกว่า ตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบบางข้อนะคะเราสามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบเดี๋ยวนักเรียนสงสัยเอ๊ะทำไมครูตอบสองคำตอบมาตลอดเลย นะคะบางข้อเราสามารถใช้เครื่องชั่งได้หลายเครื่องนะคะแต่บางข้อก็อาจจะได้เครื่องเดียวอย่างนี้นะคะ ต่อมาข้อห้ามะพร้าวเผาหนึ่งผลหนักเก้าร้อยกรัม มะพร้าวเผาลูกมะพร้าวหนึ่งลูกหนักเก้าร้อยกรัมควรใช้อะไรดีคะ อ่าควรจะใช้ F นะคะ ควรจะใช้เครื่องชั่ง F ถามว่าดีก็ไม่เหมาะเพราะไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมมันมันเล็กเกินไปนะคะเล็กเกินที่จะใช้เครื่องชั่งแบบ D ต่อมาก็หกใบบัวหนักยี่สิบสี่กิโลกรัมแปดร้อยกรัมอ่าใบบัวเป็นคนใช่ไหมชั่งน้ำหนักคนก็ควรจะเป็น G โอเค ลูกชิ้นหนึ่งถุงหนัก สองพันห้าร้อย กรัม สองพันห้าร้อย กรัมก็คือกี่กิโลกรัมกี่ขีดรู้ไหม อ่าอาจจะยังไม่ได้เรียนนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนในชั่วโมงถัดไปนะคะ ถุงลูกชิ้นหนึ่งถุงหนัก สองพันห้าร้อย กรัม สองพันห้าร้อย กรัมเราควรใช้เครื่องชั่งอะไรดีคะ อ่า สองพันห้าร้อย กรัมควรจะใช้เครื่องชั่ง อ่า B ก็ได้เพราะมันเป็นถุงใช่ไหมคะเป็น B ก็ได้ หรือเครื่องชั่ง F ก็ได้ค่ะ เพราะว่า สองพันห้าร้อย กรัมมันยังไม่ถึงสามกิโลเลยเครื่องชั่ง F เราบอกรับน้ำหนักได้สามกิโลสามกิโลคือ สามพัน กรัม นะคะ ต่อมารถยนต์อ่ารถยนต์ชื่อบอกอยู่แล้วว่ารถยนต์รถยนต์หนัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมรถยนต์ควรใช้เครื่องชั่งรถยนต์โดยเฉพาะก็คือตัว C นั่นเอง ท่อนเหล็กท่อนหนึ่งหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรัมท่อนเหล็กจำได้ไหมครูบอกว่าให้ใช้เครื่องชั่งแบบไหนคะ อ่าแบบแขวนเพราะด้วยความที่ท่อนเหล็กเรายาวนักเรียนท่อนเหล็กนักเรียนเคยเห็นท่อนเหล็กไหมท่อนเหล็กเราจะยาวแบบนี้ใช่ไหมคะ ถามว่าถ้าเราไปวางบนตาชั่ง D ได้ไหมตาชั่ง E ได้ไหมมันไม่สะดวกนะคะเพราะเหล็กมันยาวดังนั้นเขาเลยใช้เครื่องชั่งแบบแขวนมาช่วยนะคะเพื่อให้ ชั่งได้ว่าเหล็กเส้นนี้หนักเท่าไหร่นะคะเขาก็ใช้เครื่องชั่งแบบแขวนตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นดังนั้นควรจะใช้เครื่องชั่งแบบแขวน A หรือ B ดีคะ อ่าควรใช้ A เพราะว่ารับน้ำหนักได้สูงสุด สองพัน กิโลกรัมแต่ท่อนเหล็กเนี่ยหนักตั้งอ่าหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรัมเพราะยังใช้ได้อยู่ก็ควรจะเป็น A ถามว่าเป็น B ได้ไหม B รับน้ำหนักได้แค่ห้าสิบกิโลกรัมเองนะคะไม่พอนะคะน้ำหนักไม่พอที่จะชั่งมันเราต้องใช้ตัว A ต่อมาท่อนคอนกรีต ท่อคอนกรีตนะคะ ท่อคอนกรีตเคยรู้จักท่อคอนกรีตไหม ที่เขาเอามาทำ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ท่อระบาย ท่อระบายน้ำ อ่า นะคะ ท่อคอนกรีต เขาก็จะร้อยเชือกแบบนี้เหมือนกันนะคะ เราก็อยากรู้ว่าหนักเท่าไหร่ก็เอาเครื่องชั่งแบบแขวนมาชั่งเช่นกันนะคะ แล้วเราก็แขวนชั่งดูว่าหนักเท่าไหร่ ปรากฏว่าหนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม แล้วก็ควรใช้เครื่องชั่งแบบแขวนก็คือตัว A นั่นเองนะคะ แบบ B ไม่เหมาะเพราะน้ำหนักน้อยไปนะคะ จากการที่เราทำแบบฝึกตรงนี้นะคะ นักเรียนลงไปดูในใบงานครูให้เหมือนกันเลยไปดูใบงานกันก่อน มาดูใบงานของเราครูก็ใช้รูปเครื่องชั่งเดียวกันเลยค่ะ รูปเดียวกันเลย แล้วก็มีคำถามมาให้แปดข้อ ให้นักเรียนเลือกตอบดูซิว่า อันไหนควรจะเหมาะกับเครื่องชั่งชนิดไหนนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าเหมือนคิดแบบเมื่อกี้เลยค่ะ เช่นครูยกตัวอย่างว่ารถทุกปาล์มหนัก สองพันสี่ร้อย กิโลกรัม ถามว่ารถทุกปาล์ม ควรใช้เครื่องชั่งอะไรคะ ถ้าชั่งน้ำหนักรถแล้วมีได้เครื่องชั่งเดียวก็คือเครื่องชั่ง C ถูกไหมอ่า แล้วก็ใส่ตัว C เข้าไปแบบนี้แค่นั้นเองนะคะ อ่า ลองดูนะครูทำให้ดูแล้วหนึ่งข้อเหลืออีกเจ็ดข้อ ลองตอบดูนะคะว่าควรจะใช้อะไรดี โอเค คิดว่านักเรียนน่าจะทำกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ